นักฆ่าเจ้าของฉายาบาบาเยกา The Boogeyman ชายผู้มีตำนานฆ่าคนได้ด้วยดินสอนี้ เคยขับรถคันไหนในจอห์นวิกบ้าง ติดตามรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม
WonderWheel มหัศจรรย์ยานยนต์กับคนรักความเร็ว เล่าเรื่องโดยเจษฎาบุญประสม
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่ WonderWheel มหัศจรรย์ยนต์ของคนรักความเร็วโดยผม JBP เจษฎาบุญประสม เรื่องราวโลกยนตกรรมทั้งสองล้อสี่ล้อไม่ว่าจะในสนามแข่งบนท้องถนนในภาพยนตร์ซีรีส์มังงะอนิเมะมีมารับชมรับฟังกันที่นี่เช่นเคยนะครับ และถ้าเกิดหากท่านชอบใจกับผลงานในครั้งนี้ กด Super Thanks กันมาได้ใน YouTube ที่ตอนนี้กำลังทะยานเข้าสู่ เจ็ดแสน Subscriber ไว้ด้วยนะครับผม เริ่มที่คันแรกครับ ในภาพยนตร์จอห์นวิกภาคแรกหลายคนน่าจะพอจำฉากในช่วงต้นเรื่องได้เป็นอย่างดี นักฆ่ายอดฝีมือผู้วางมือจากวงการ ขับ American muscle car อยู่หนึ่งคัน ออกมาเติมน้ำมันที่ปั๊ม พร้อมกับเดซี่ สุนัขที่เฮเลนภรรยาของเขามอบไว้ให้เป็นของขวัญต่างหน้าตอนที่เธอเสียชีวิตไป ทันใดนั้นเองครับ ก็มีชายวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งขับรถเข้ามาเติมน้ำมันที่ปั๊มเดียวกัน และหัวโจกของชายกลุ่มนั้น นามโยเซฟทาราซอฟ ลูกชายของวิกโก้ทาราซอฟ หัวหน้าแก๊งมาเฟียรัสเซีย ก็สะดุดตากับรถคันนี้เข้าอย่างจัง เดินเข้ามาชมเลยครับ ว่ารถคันนี้สวยมาก แล้วบอกว่า เฮ้ยพี่ รถคันนี้นี่มัน Ford Mustang Boss สี่สองเก้า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ นี่นา สวยชะมัดเลย แต่จอห์นวิกตอบกลับไปครับว่าไม่ใช่แล้วไอ้น้อง เนี่ย รถรุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ต่างหาก โยเซฟถูกใจรถคันนี้ถึงกับพูดเลยครับว่าขอซื้อรถคันนี้ได้ไหม แต่จอห์นวิกบอกไม่ขาย มาพูดกันถึงรถคันนี้สักหน่อยครับ Ford Mustang Boss สี่สองเก้า เนี่ยถือเป็นหนึ่งในโมเดลพิเศษที่สร้างตำนานให้กับ Ford พวกเขาวางขุมพลัง วี แปด Big Block สี่ร้อยยี่สิบเก้า คิวบิกนิ้ว หรือ เจ็ดจุดศูนย์ ลิตร นี่คือเครื่องยนต์สเปคเดียวกับที่ใช้ในการแข่งขัน NASCAR เลยครับ และ Mustang คันนี้มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ดุดัน ทรง Fastback ท้ายลาด มีช่องดักลมที่ฝากระโปรงหน้าและก่อนถึงล้อหลัง ที่สำคัญครับ ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า Ford ผลิต Mustang Boss สี่สองเก้า ออกมาเพียงแค่ แปดร้อยห้าสิบเก้า คันเท่านั้น เพื่อให้ผ่านกฎสำหรับการใช้เครื่องยนต์บล็อกนี้ติดตั้งในรถแข่ง NASCAR อย่างไรก็ตามครับ Ford Mustang คู่ใจของจอห์นวิกคันนี้ไม่ใช่ตัว Boss สี่สองเก้า ครับ จริงๆแล้วมันคือ Ford Mustang Mark วัน อีกหนึ่งรุ่นพิเศษที่ผลิตในช่วงเวลาเดียวกัน มีรูปโฉมใกล้เคียงกัน แต่แรงน้อยกว่า Boss สี่สองเก้า เล็กน้อย และที่สำคัญ Mustang Mark วัน ไม่ได้จำกัดจำนวนการผลิตเหมือนกับ Mustang Boss สี่สองเก้า อีกด้วย นอกจากรูปลักษณ์ภายนอกแล้ว อีกจุดสังเกตสำคัญที่ทำให้สื่อสายบันเทิงและสายรถยนต์ต่างๆ ฟันธงว่านี่คือ Ford Mustang Mark วัน นั่นก็คือ Mustang คันนี้ใช้เกียร์อัตโนมัติ เพราะว่า Ford Mustang Boss สี่สองเก้า นั้น มีให้เลือกเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้นทว่า Mustang คันนี้ก็มีความพิเศษเช่นกันครับ เพราะมันได้รับการเสริมหล่อไปประมาณหนึ่งเลยทีเดียว ล้อแม็กแมกนัมห้าร้อย ยาง Firestone Wide Oval และพวงมาลัยลายไม้สามก้านจากเชลบี้เพื่อให้สมกับการเป็นรถคู่บุญของนักฆ่าระดับตำนานอีกด้วย แต่อย่างไรก็ตาม ตรงนี้ผมไม่แน่ชัดว่า Ford Mustang คันนี้จอห์นวิกได้เป็นของขวัญในวันเกษียณ หรือเป็นของขวัญจากเฮเลนภรรยาผู้เป็นที่รักกันแน่นะครับ หากท่านทราบช่วยกันบอกในคอมเมนต์หน่อยแล้วกันนะครับผม นอกจากนี้ครับยังมีการเปิดเผยด้วยว่าทีมสร้างภาพยนตร์เนี่ยต้องใช้ Ford Mustang Mark วันถึง ห้า คันในการถ่ายทำเลยทีเดียว เพราะในช่วงต้นของภาค สอง ถ้าท่านจำกันได้ จอห์นวิกต้องใช้ Ford Mustang คันนี้บูระห่ำเลยทีเดียว มาต่อกันที่รถคันที่สองครับ สืบเนื่องจากตอนที่จอห์นวิกพบกับโยเซฟทาราซอฟ จอห์นวิกปฏิเสธการขายรถ Mustang สุดรักให้ โยเซฟทาราซอฟไม่พอใจเป็นอย่างมากครับ นำสมุนบุกบ้านกลางดึกเพื่อขโมยรถสุดรักคันนี้ ไม่เพียงเท่านั้น ยังฆ่าเดซี่ สุนัขตัวแทนของภรรยาที่จากโลกนี้ไปแบบไม่มีวันกลับอีกด้วย และเหตุการณ์นี้แหละครับ เสียทั้งรถ เสียทั้งหมา มาเลยทำให้จิตวิญญาณของนักฆ่าจอมโหดผู้นี้กลับคืนมาอีกครั้ง และเป็นจุดเริ่มต้นของการล้างแค้นเจ็ดชั่วโคตรที่ลุกลามใหญ่โตจนถึงระดับโลกเลยทีเดียว หลังเหตุการณ์ดังกล่าวครับ โยเซฟทาราซอฟนำรถ Mustang คันที่เพิ่งขโมยมาจากจอห์นวิกสดๆร้อนๆเนี่ยไปที่อู่ในเครือข่ายของแก๊ง เพื่อให้ทางเจ้าของอู่หาป้ายทะเบียนใหม่สวมไปรถอีกคันและทำลายหลักฐานไปในตัว แต่โยเซฟทาราซอฟถูกออเรลิโอเจ้าของอู่แห่งนี้ปฏิเสธ เพราะออเรลิโอจำได้ว่า Mustang คันนี้คือรถของจอห์นวิก และไม่นานหลังจากนั้นครับมิสเตอร์วิกของเราก็ได้เดินทางมาที่อู่แห่งดังกล่าวนี่แหละ เพื่อสอบถามข้อมูล รวมถึงขอยืมรถเพื่อแกะรอยตามหารถสุดที่รัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของรถคันที่สองที่จอห์นวิกได้ขับ รถคันนั้นก็คือ Chevrolet Chevelle เอส เอส สามเก้าหก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ Chevrolet Chevelle เอส เอส สามเก้าหก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เนี่ยถือเป็นอีกหนึ่ง muscle car ที่โด่งดังในยุคนั้นเลยครับ ด้วยเครื่องยนต์ วี แปด Big Block สามร้อยเก้าสิบหก คิวบิกนิ้ว หรือ หกจุดห้า ลิตร มาพร้อมกับรูปลักษณ์ลู่ลมสไตล์ขวดโค้ก พร้อมชื่อ เอส เอส ต่อท้ายที่ย่อมาจากคำว่า Super Sport รถคันนี้ปรากฏในภาพยนตร์หลายเรื่องเลยทีเดียวครับ หากจำกันได้หนึ่งในนั้นก็คือ Fast and Furious ภาค สี่ ที่ Dominic Toretto ใช้รถคันนี้ในช่วงต้นเรื่อง และปฏิเสธไม่ได้ครับ นี่คือรถที่เหมาะสมกับจอห์นวิกเช่นกัน Chevelle เอส เอส สามเก้าหก คันที่ Aurelio ให้จอห์นวิกใช้เนี่ยสีเขียวเข้มครับผม คาดลายสีขาว และมิสเตอร์วิกใช้รถคันนี้เป็นรถคู่ใจในการตามสืบตามล่าโยเซฟทาราซอฟ ไม่เพียงเท่านั้นครับ รถคันนี้ยังกลับมาในภาค สอง อีกด้วย ในฐานะ รถใช้ระหว่างซ่อม สาเหตุเพราะว่าหลังจากเหตุการณ์ต่างๆในภาคแรกจบลง เข้าสู่ต้นภาคสอง จอห์นวิกไปตามหารถ Ford Mustang สุดรักของตัวเองจนเจอ และต้องบู๊สนั่นจนรถ Mustang คันนั้นพังยับ กลับมาให้ออเรลิโอต้องบูรณะใหญ่ และออเรลิโอก็ให้กุญแจของ Chevrolet Chevelle เอส เอส สามเก้าหก คันที่จอห์นวิกเคยขับ กลับมาให้จอห์นวิกขับอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ย้อนกลับไปในจอห์นวิกภาคแรกอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่จอห์นวิกเนี่ยสืบทราบว่าโยเซฟทาราซอฟไปกบดานอยู่ที่ไหน มีไลฟ์สไตล์อย่างไร ที่สุดแล้วจอห์นวิกได้ขับรถเข้ามาพักที่โรงแรม The Continental ในมหานครนิวยอร์กเพื่อเตรียมตัวออกปฏิบัติการ แฟนๆภาพยนตร์น่าจะจำโรงแรม The Continental ได้ นี่คือโรงแรมที่เป็นที่พักประจำของเหล่านักฆ่าจากองค์กรต่างๆทั่วทุกมุมโลก มีหลายสาขากระจายตัวตั้งตามจุดต่างๆทั่วทุกมุมโลกเช่นกัน และที่นี่คือ safe zone เพราะมีกฎอยู่ข้อหนึ่งครับ ที่ทาง The Continental ได้ออกไว้ มันคือกฎที่ว่าไม่ว่าคุณจะเกลียดชังกันมาแค่ไหน ไม่ว่าคุณจะรับงานฆ่าใครมา ห้ามฆ่าคนในพื้นที่ของโรงแรม The Continental เด็ดขาด อย่างไรก็ตามครับ กฎนั้นมีไว้แหกเสมอ และมันก็มีคนลองดีครับ คนลองดีที่ว่านั้นมีชื่อว่า เพอร์กินส์ นี่คือนักฆ่าสาวที่เดินทางเข้ามาพักที่โรงแรม The Continental เช่นเดียวกัน เธอตัดสินใจละเมิดกฎศักดิ์สิทธิ์นี้ครับ ลงมือลอบสังหารจอห์นวิก เพื่อหวังเงินค่าหัวที่วิกโก้ทาราซอฟตั้งไว้ให้สำหรับคนที่สามารถฆ่าจอห์นวิกได้ ก่อนที่ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเขาจะถูกปลิดชีพ และแน่นอนครับ เหตุการณ์ดังกล่าวได้กลายเป็นความวุ่นวายวายป่วง จนมีผู้เสียชีวิตในโรงแรม หลังจากเหตุการณ์วุ่นวายต่างๆจบลงครับ ทางโรงแรมเนี่ยก็ไม่ได้นิ่งนอนใจครับผม เตรียมของไว้ปลอบขวัญยอดนักฆ่านามจอห์นวิกไว้เสียด้วย และของที่ว่านั้นคือรถยนต์ รถยนต์คันนั้นคือ Dodge Charger เอส เอ็กซ์ ที ปี สองพันสิบเอ็ด หลายคนอาจจะคุ้นชื่อ Dodge Charger ในฐานะ Muscle Car คู่ใจ Dominic Toretto พระเอกแห่งครอบครัว Fast and Furious ซึ่งคันนั้นเนี่ยเป็นรุ่นคลาสสิกนะครับ รุ่นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แต่ Dodge Charger ใน John Wick คือ Dodge Charger ใน เจเนอเรชันใหม่ครับเป็นรถซีดาน full size ถึงแม้ Dodge Charger ที่จอห์นวิกได้รับเนี่ยจะเป็นเพียงโมเดลเริ่มต้นครับ เอส เอ็กซ์ ที ปกติแล้วรุ่นนี้ใช้เครื่องยนต์ วี หก สามจุดหก ลิตร ไม่ใช่ตัวแรงอย่าง อาร์ ที หรือ Hellcat ที่ได้เครื่องยนต์ วี แปด แต่แค่นี้ก็เพียงพอแล้วครับ ที่ทำให้เขาตามล่าบอสใหญ่อย่างวิโก้ทาราซอฟเพื่อล้างบางองค์กรมาเฟีย หลังจากที่เขาไปสังหารโยเซฟทาราซอฟลูกชายหัวแก้วหัวแหวนไป ไม่เพียงเท่านั้น จอห์นวิกยังหมายล้างแค้นที่วิโก้ทาราซอฟบุกบ้านสังหารมาคัส มือปืนสายสไนเปอร์ที่ช่วยเหลือจอห์นวิกไม่ให้เสียชีวิตไปเสียก่อนอีกด้วย และปฏิเสธไม่ได้ครับว่าถึงจะเป็น base model แต่การที่รถคันนี้มาพร้อมกับสีดำทะมึนทั้งคัน แถมยังเอาโลโก้ออกอีกด้วยเนี่ย มันช่างเข้ากับชุดสูทสีดำอันดุดันของจอห์นวิกแบบไม่มีที่ติเลยทีเดียว และก็มาถึง muscle car คันสุดท้ายครับที่จอห์นวิกใช้ในการหลบหนีและไล่ล่าเหล่ามือปืนที่ตามล่าฆ่าหัว ซึ่งปรากฏใน JohnWick Chapter โฟร์ หลังจากที่เห็นตัวอย่างหลายๆคนสงสัยเลยครับว่านี่คือรถรุ่นไหนกันแน่ และในตัวอย่างนั้นมันก็พอแกะได้ครับว่ารถที่จอห์นวิกขับใน JohnWick Chapter โฟร์ นั้นคือ Plymouth Barracuda ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นี่คือ generation ที่ สาม ของ Plymouth Barracuda ครับ และเป็นโมเดลที่หลายๆคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตามากที่สุด เพราะมันมีรูปลักษณ์คล้ายกับ Dodge Challenger อีกหนึ่ง muscle car ตัวแรงแห่งยุค และทั้ง Plymouth กับ Dodge อยู่ในเครือ Chrysler เช่นกัน แต่ Plymouth Barracuda เวอร์ชันปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เนี่ยก็โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ ด้วยกระจังหน้าแบบ หก ช่อง และช่องลม สี่ ช่องที่แก้มข้าง กับขุมพลังเครื่องยนต์ วี แปด Big Block ในรหัส Hemi นอกเหนือจากนี้ครับ ในตัวอย่างภาพยนตร์เนี่ยและรวมถึงในภาพยนตร์ด้วยเนี่ยมันมีฉากที่จอห์นวิกขับ Plymouth Barracuda หนีและไล่ล่าเหล่านักฆ่า แถมยังบู๊สะบั้นหันแหลกจนถึงขั้นประตูหลุดเลยทีเดียว ซึ่งจอห์นวิกเนี่ยถึงกับลงทุนซุ่มซ้อม ฝึกเรียนขับรถไปพร้อมกับการยิงปืนไปด้วย เป็นเวลาหลายเดือนเลยทีเดียว อย่างไรก็ตามครับ รถคันนี้มาอยู่ในมือของจอห์นวิกได้อย่างไร นี่คือปริศนาที่ผมคิดว่าคุณต้องไปพิสูจน์ไปหาคำตอบนั้นเองในโรงภาพยนตร์นะครับ นี่แหละครับ เรื่องราวของรถจอห์นวิกขับ ทุกท่านชอบรถคันไหนของจอห์นวิกบ้าง บอกเล่ากันมาในคอมเมนต์เลยนะครับ และอยากให้เราเล่าเรื่องไหนอีก บอกกันมาในคอมเมนต์ได้เช่นกัน ทิ้งท้ายเช่นเคยครับ ฝากทุกท่านช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนทุกช่องทางของทาง Main Stand และถ้าเกิดท่านชอบใจกับเรื่องราวในครั้งนี้ ช่วยกันกด Super Thanks กันมาได้ใน YouTube นะครับผมสำหรับวันนี้ WonderWheel มหัศจรรย์ยนต์กับคนรักความเร็วโดยผม JBP เจษฎาบุญผสมขอลาทุกท่านไปก่อน ขอไปดู JohnWick Chapter โฟร์ ก่อนนะครับ และพบกันใหม่โอกาสหน้าครับ สวัสดีครับ